เอา นั่นแหละ
อ่าหยุดพักร้อนกลับมาทำงานแล้ว
เออ
ครับ
เอาวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ได้ทำงานแล้ว
วันเกิดที่ผ่านมาก็ครบรอบ 29 ครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมีอายุมากขึ้นแล้วอะ
อืม
จะ 30 แล้วไงจะ 30 แล้วก็
นี่คนอายุ30เหรอเนี่ย
ผม
29
ผมเพิ่งบอกว่าผม 29 ก็เป็นปีที่ดีครับผมก็อยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญกับแฟนคลับด้วยครับ ก็ไปปล่อยปลาตามที่เขาแชร์ใน Facebook 112 ตัว
เขาแชร์
อ่า
ทำไมอะ
อ่า
คุณพ่อบอกว่าให้ปล่อยแบบนี้ ก็ไปปล่อยตาก็
อ๋อ
อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับ
จริงๆที่เขาแชร์มามันมีความเชื่อยังไงบ้าง
ตัวปล่อยปลาเหรอครับ
112 ตัวเออแต่ละช่อง
ผมก็ไม่แน่ใจเขาแค่บอกว่าให้ปล่อยปลาอะไรก็ได้112ตัวปีนี้แล้วก็แบบว่าให้อธิษฐานว่าเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ให้ไปกับปลาแล้วก็แบบขอให้แบบใส่นะเอาแบบว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาในปีนี้ครับผมขอให้เฮงๆๆครับ
อ่า
เออแล้วเลข29ของเรามันจะเป็นยังไงฮะ
เราตั้งใจ
ที่
29เป็นเลขมงคลไหมฮะ
เออ
เป็น
เออ
เราจะใช้ชีวิตใน่ชีวิตหลักเลขสองเรายังไงบ้าง
ใช
<laughs> เราจะเป็น29ที่ยิ่งใหญ่
เออ
แต่29ที่ผ่านมามันก็ดูร่ำรวยดูแบบเป็นเสี่ยเลยนะ
จะเป็น โอ้ยไม่เลยไม่เลยก็จริงๆต้องบอกว่า 28ไป29เนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่ทำงานหนักหนักที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็ ทำธุรกิจหลายอย่างด้วยเหมือนกันก็หวังว่า 29 นี้จะสบายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างลงตัวมากขึ้นครับ
เรียกเสี่ยอินได้ยัง
ครับเรียกน้องอินดีกว่าครับเรียกน้องอินเนี่ย
โอ้ ไม่อยากเป็นเสี่ย
ไม่ได้เสือครับผม
อินบอกว่ามันหนักมันหนักยังไงบ้างชีวิต
ก็ด้วยความที่เราทำธุรกิจหลาย part แหละครับก็มีทั้งแบบว่าร้านอาหารมีทั้งโครงการมีทั้งของที่บ้านแล้วก็ของนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะหนักในเรื่องของแบบการเปลี่ยนโหมดหน่อยบางวันเราแบบว่าเป็นนักแสดงบางวันเราเป็นผู้บริหารเนี่ยครับผมก็ shift นิด
อืม
80 80 90% นี่คือเป็นใน
หน่อย
part ธุรกิจ
จริงๆ 80%อ่ะอินอยู่ใน part ธุรกิจซะเยอะใช่แล้วก็แบบออกมาเป็นนักแสดงแต่ปีนี้จะได้เห็นเยอะขึ้นครับผมว่าเพราะว่าก็จะเริ่มถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
เออทำไมกลัว
อ่ะพี่ถามจริงมันเหนื่อยไหมหรือว่ามันไม่เหนื่อยหรอกเพราะเราเป็นคน alert
เหนื่อยแต่ก็สนุกครับคือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลือกเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็เต็มที่กับมันเราก็สนุกสนานคือทุกครั้งที่เราทำอะไรออกมาแล้วมีคนชอบอย่างเช่นสมมติออกเมนูใหม่ๆหรือออกอะไรใหม่ๆแล้วมีคนชอบคนติดตามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ดีสำหรับเราในการทำธุรกิจต่อไป
อย่างพอคนเห็นเราทำเยอะๆหลายคนเลยแซวว่าทำไมคุณหนูต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ทั้งๆที่รู้สึกว่ามันไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้
ถ้าเลือกได้ผมก็อยากเกิดทัพพีทองมาเกิดครับ
โอ้โห
แล้วพวกพี่ล่ะ
จริง
แล้วพวกพี่ล่ะ
จริง จริงจริงๆ ก็ สู้ชีวิตเหรอก็
เออ
ผมว่ามันเป็นความชอบมากกว่าผมชอบผมหยุดไม่ได้อะเพราะผมทำอะไรออกมาใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกได้รับผลตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณแบบว่าลูกค้าทุกๆท่านแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามธุรกิจต่างๆของเราด้วย
เอาไม่งั้น 28อะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง
28อะครับก็
ที่ผ่านมา
เราเปิดสาขาใหม่Holiday Pastry ก็เปิดสาขาที่ Central World ครับ ขายของ
มีอะไรอีก
Airtime เนาะ
มีอะไรอีกอ่ะ
ก็มีร้านอย่างที่บอกครับเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขนม Holiday Pastry ใช่ไหมครับเฮหมูกระทะก็ครบรอบ1ปีแล้วแล้วก็ลูกค้าน่ารักมากคือลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยแล้วก็มี Community Mall ครับชื่อ Hours ครับผมแล้วก็ อยู่กับแกรมมี่ก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม
แต่29ตั้งเป้ายังไงบ้างชีวิต
29ไม่ได้ตั้งเป้าครับ29จริงๆปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจจะทำงานในวงการให้เต็มที่แล้วก็จะกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้ามากขึ้นเพราะว่าก็
มีของขวัญให้ตัวเองไหม29
ไม่มี
ไม่ตั้งใจซื้ออะไรเป็นเปย์ตัวเองหน่อยเหรอ
เป็นคนเฉยเฉยเป็นคนเฉยๆอ่ะเป็นคนแบบว่าวันเกิดก็ขอแค่ให้แบบว่าทุกคนได้อยู่ด้วยกันก็
เป็นคนเฉย
happy แล้วครับ
หรือรอคนเปย์
ๆเออ
มีแต่เราไปเปย์เขาน่ะสิครับ
โอ้ย
ว้าย
นี่ระดับนี้ต้องเปย์เขาอีกเหรอ
เออ
อ่า
เปย์ใคร
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจ
เออ
เดี๋ยวเราไปไม่รู้
ยังมี ในชีวิตนี้ยังมีอะไรที่อินต้องการและอยากได้อีกไหม
ถ้าต้องการตอนนี้ต้องการสุขภาพเพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมา
เออ
ผมไปผ่าตัดซีสต์มาใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นนะผมยังไม่ดีเลยคือก็ยังแบบว่าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆอยู่ตรง
ยังนอยอยู่
สรุปซีตรงนั้นคือต้องผ่าเหรอ
หน้า ผ่าแล้วก็ยังเหลืออยู่ด้วยครับผมก็ต้องไปอาจจะต้องไปผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็สุขภาพไม่แน่ใจเป็นอะไรก็แบบว่าค่อนข้างแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคิวก็จะเริ่มไป
อ่า เออ
check up ร่างกายแบบจริงจังแล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทำไมมันยังต้องผ่าซ้ำอีก คุณหมอให้เหตุผลว่า
คือเหมือนหมายถึงว่ามันพออินจับไปแล้วมันยังนูนอยู่ครับก็เลยแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้คือแบบหายแล้วหรือยัง
แล้วผลตรวจชิ้นเนื้อคุณหมอว่าไง
อู้ใหญ่มากครับตอนแรกหมอคิดว่าแค่แบบแค่นี้แต่ออกมาเขาบอกว่าเท่าข้อนิ้วก้อยอ่ะแล้วก็ตอนผ่าพอดีว่ามันไปเจอเส้นเลือดดำเขาก็เลยต้องผ่าแบบ อ้อมอ้อมเส้นเลือดดำอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นแบบหน้าบวมตอนจริงๆแล้วออกอีเวนต์ก็มีช่วงหนึ่งที่เอาพลาสเตอร์ปิดไว้เหมือน
อืม
หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่ามันจะอันตราย
กัน ถ้าไม่ผ่าก็เป็นอย่างนั้นเลยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าปูดๆออกมาใช่ครับ
จริงๆเรากังวลมันมากไหมหรือว่าคุณหมอบอกว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
เกรงไหมว่ามันจะไปไกล
ไม่ ไม่ น่ากลัวแต่ว่าหมอบอกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขึ้นที่หน้ากันส่วนใหญ่ชิ้นเนื้อก็จะขึ้นแบบว่าถ้าผู้หญิงก็ในหน้าอกเยอะหรือว่าแบบตามตัวอย่างเงี้ยขึ้นที่หน้าก็น้อยเคสมากๆที่จะมาขึ้นที่หน้า
แต่ก้อนนั้นก็คือเป็นชิ้นเนื้อที่
เป็นชิ้นเนื้อเลย
ไม่มีผลสืบ
ไม่ได้อันตราย
อ๋อไม่มีอะไร
เนื่อง
ไม่ได้ชิ้นร้าย
ใช่เป็นซีสต์เฉยๆใช่ครับ
ที่ซึ่งถ้าไม่ผ่าตัดมาได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ผ่าตัดมันจะกลายเป็นปูดๆออกมา
เป็นบวม
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือยังต้องรอผ่าตัดอีกรอบนึงหรือว่า
ใช่ อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งเหมือนกันครับ
อย่างช่วงนั้นที่เราเป็นเสียความมั่นใจไปเลยไหมคุณอิน
ก็ไม่นะแต่ผมแค่แบบว่าก็แอบเซ็งนิดนึงคือรู้สึกว่าสมมุติถ้าเป็นแบบตรงอื่นที่ยังอยู่ในเสื้อผ้าได้อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ต้องรีบไงฮะแล้วตอนนั้นก็ตอนนั้นตอนแรกจะเปิดกล้องเราด้วยแล้วก็แบบก็เลยต้องไปผ่าตัดก่อนแต่โชคดีที่ว่าเลื่อนมาก่อนเนี่ย
ไม่เห็น
พักฟื้นนานไหมครับ
สักประมาณ2สัปดาห์ครับที่ค่อยๆยุบเข้าไปครับ
ต้อง follow หมออีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวหาเวลาว่างเพราะจะไปทั้งตรวจสุขภาพแล้วก็ไป follow ตรงนี้ด้วยครับ
มีอาการอื่นที่ยังกังวลอยู่ไหมของเรา
จริงๆเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ยแบบว่าเหมือนเป็นหวัดบ่อยผมเพิ่งเป็น
อาทิ
<laughs> ไข้หวัดใหญ่ไปอะครับผมแล้วเราไปเที่ยวมาก็กินยาแก้อักเสบหมดไป2แผงครับตอนไปซื้อมา
อ่ะผมไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะ
มันไม่ปกติ1แผงมันต้องหาย
ได้
มันไม่หายผมก็เลยต้องเบิ้ล2แผงเลย
อ๋อเป็นตีไป200,000
สองแผงครับผม
สองแผง
ยัง
200,000หมดตัวนะครับ
ซีเรียสเรื่องสุขภาพ
ใช่ก็ถ้าเกิดมีแบบขอของขวัญวันเกิดปีนี้ได้ก็คงขอให้สุขภาพแข็งแรง
แต่คุณก็ดูแบบว่าหุ่นคุณ
ผมเริ่มแล้วผมเริ่มแล้ว
อันนี้คือเป็น
มันฟิตขึ้น
เขินอ่ะ
ผลมาจากสุขภาพด้วยป่ะว่าเราต้องเข้าฟิตเนสฟิตร่างกาย
กว่าเดิมนะคุณยังไง
จริงๆแล้วที่ตั้งใจเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะว่าซีรีส์ครับก็เร็วๆนี้ครับผมก็ซีรีส์วันดีวิทยากับพี่เกรทก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ ในเรื่องก็คือยังไงนะฮะ
เออแหวกอะ
คือเซ็กซี่เลยเหรอ
ในเรื่อง
เซ็กซี่
ที่ฟิตหุ่นเพราะว่าอยากเป็นอินเกรทใช่ไหม
ค่อนข้าง ผมเป็นอินเกรทอยู่แล้วผมไม่ต้องพยายามอยากเป็น
เออ
ไม่แต่ทุกคนยัดเยียดให้
เป็นเกรทอินไง
มันเป็นเกรทอินไง
ผมไม่รู้ผมไม่รับความเห็นต่าง
เอ้า
คือจริงๆในบทอ่ะเขาเขียนไว้แล้วว่าผมคือนายแพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
แล้วแต่เขาก็เป็น
อ่อนแล้ว
นักมวยที่แบบ
มวยนักมวย
ก็เราก็ดูดีทั้งคู่ได้เนี่ยฮะ
หรอ
ถูกไหมฮะ
เดี๋ยวค่อยรอเข้ามาตอบเราดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะหลายคนก็ไปโฟกัสที่นอกจากผิวแล้วเรื่อง
ครับ
ความเซ็กซี่
ความซิกแพคความซิกแพคความ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกโป๊
โอ้แหม
กล้าม
รู้สึกโป๊แต่รูปที่ลง
รูปในไอจีไม่โป๊เลยค่ะคุณ
ฮะ อ๋ออันนั้นก็ว่ากัน
เออ
อ๋อ
<laughs> ก็ดูแลตัวค่อนข้างเยอะมากครับอย่างแบบผมก็จะจัดตารางมา
เออ
train ก็มีเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็จัดตาราง train ตอนนี้สัปดาห์4 วัน
อืม
ใช่ค่อนข้างเยอะเลย
มีเป้าหมายไหมว่าต้องแบบเป็นลอนแบบ ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ใช่ใช่ ผมก็คุยกับพี่เกดอยู่คือพอมีเพื่อนออกกำลังกายอ่ะแล้วก็จะมีการแบบบลัฟกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่
เออ เออเออ เหรอ เริ่มโชว์กันแล้วเหรอ
โอ้ยเราแข่งกันตลอดแล้วครับ
แล้ว feedback มันแตกแตนไหมคะคุณ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับต้องถามทางนี้นะฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
ว้าย
อ่ะมาแล้วมาแล้วเปิดตัวเปิดตัว
ก็คุณก็มาถามคุณดิเออ
ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
เอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรคือยังไงเหรอครับสวัสดีครับ
ยัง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 
ยัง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 
ยัง ยังไง
ก็
ใกล้หมดแล้ว
มาแล้ว
เรียกว่าเอาไปดูเต็มๆในซีรีส์ละกันครับเออ
เออ อ่า
อ่ะเข้ามาก่อนไหมหรือว่าไง อ่ะเริ่มมาเลยอ่ะให้แกล้งเดินเข้ามาอ่ะ
มา เกตมา
แค่เดินเข้ามา
แกแก
แกงแกงอ่ะผมไม่รู้ผมไม่รู้คุณทำเป็นทาง
ผมเดจาวูเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
อ้าว
ครับสวัสดีค
ะ
พี่เกดมาเหมือนกัน
รับ
อ่า
เหรอครับเนี่ย
อ๋อเอาเมื่อกี้เรานั่งข้างกันไม่เห็นเหรอครับ
อ้าว
เมื่อกี้เขาขิงค่ะว่าจะเป็นเกรด
นะ ครับ
จะเป็น
เป็นอินเกรด
จะเป็นอินเกรด
อ๋ออินเกรสเหรอครับได้เลยครับเกรทอินครับ
ว้า
เออ
เก็บไว้ให้เขา
ว
อ่
ดูในซี
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะ
า
รีส์
เขาขิงว่าเขาอยากเป็นอินเกรส
แต่ผมว่ายังไงก็ได้ครับขอแค่มีเขาก็พอ
พูดอะไรอ่ะ
เป็นไง เป็นไงขายปะ
ใส่หวานเหรอใส่หวาน
สายหวานสายหวานหวานเจี๊ยบครับ
เออ
ปีนี้เขา29แล้วคุณอวยพรอะไรเขาบ้างครับคุณเกรด
ครับก็อีกปีเดียวก็จะ30แล้วเนาะดูแลสุขภาพดีๆ
ครับ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าพี่30แล้วทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปหมดแล้ว
หลังเริ่มปวดหลังครับ
หลังปวดหลังแน่นอนแล้วก็ รักษากล้ามนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับ
อ๋อ
เพราะพี่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ
เพราะผ่านมาแล้วครับกำลังเป็นอยู่เลยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาจะฟิตให้เท่า
โหยาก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 ไม่กล้า
ยิ่งกว่าคุณ
โอ้ตอนนี้กล้ามแขนเขาใหญ่กว่าผมแล้วนะครับจริงๆ
สู้ไม่กล้าสู้
อ่า
แล้ว
เคยเห็นเด็กหน้าห้องไหมฮะที่บอกว่าวันนี้พี่ไม่พร้อมเลยอ่ะ
เปิดมา
ปึ้ม
อินครับอินห้องน้ำไปทางไหนหรอ
แบบไหลไปวิดพื้น
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
อ๋ออย่าโฆษณาโลอาเข้าหน่อย
อ๋อ ครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับมาเรื่อง teaser ก่อน
ครับ
เขาบอกว่า อินไออินอ่ะให้กำลังใจเขาบอกว่าพี่ก็สมฉายา character ชื่อช้าง
ชื่อชะ
หมายถึง character ที่บอกว่า
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ยักษ์ใช่ไหมครับยอ
ยอยักษ์ยอ
ยักษ์บอกว่า
ยักษ์
ยักษ์เขาชื่อยอยักษ์
สมฉายาว่ามันยักษ์จริงๆ
อ๋อผมก็ต้องอวยเพื่อนผมไว้ก่อนผมหมายถึงว่าแบบหุ่นดีกล้ามใหญ่เหมือนยอยักษ์
สาบานว่าอินคิดเหมือนพี่ที่พี่เธอถาม
จริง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 
แล้วใหญ่ที่ใหญ่เป็นยักษ์เนี่ย
กับฉากนั้นเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างที่มันหลุด CG มา
อืม
คุณเกเขาตอบไปแล้วหรือคุณอินเนี่ยยังไม่ตอบ
เออ
ไหนลองสิครับ
คุณตอบว่าอะไรนะคุณตอบว่าอะไรนะ
เอาไม่รู้ไม่รู้คุณลองพูดดู
ผมก็บอกไม่มี <laughs> เอาแบบชีวิตจริงเหรอ
เอาที่คุยกันนะคะ
<laughs> เอาแบบเรียวๆเอาแบบเรียวๆ
ไม่ผมก็บอกว่าดีนะพี่ที่หลุดมาแล้วมันยังได้อยู่
<laughs> ครับ
<laughs> มันยังได้อยู่
ครับ
สมมติถ้าหลุดมาแล้วแบบ มันภาพมันไม่สวยมันก็ไม่ได้ไง
เออ แต่เรามองแล้วภาพสวยเนาะยังโอเคอยู่
ผมก็เอ้ยแบบเชิงศิลปะมันสวยครับผม
เออ
แล้วสมกับชื่อ
ครับผม
แล้วสมกับชื่อยักษ์
ใช่แบบไหล่สวยแบบ
ยักษ์ยักษ์
อ๋อพี่เกตโอเคไหมการที่เขาแบบว่าเราสม
อยาก
character ชื่อยักษ์
<laughs> ก็โอเคครับแต่ว่าจริงๆก็จะเขินๆนิดนึงเขินๆพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่ชินเหรอคะหรือว่า
อ๋อ
ยังต้องปรับตัว
เดี๋ยวผมว่าน่าจะเริ่มชินแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้เราก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วอะไร
วันแรก
เ
เงี้ยครับใช่วันแรก
แล้วครับใช่
ออจะเริ่มเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะจะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราอ่านเบรกวันแรกแล้วเรา
เริ่ม
อือหือ
ก็อือหือ
ใช่
ก็
วันแรกก็อื้อเลยเหรอ
โอ้โห
เออเลยค่ะ
อืม
ไปอยู่ห้องคุณเนาะคะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยาวทั้งวัน
ไม่ฉากแรกมันก็ไปเลยเหรอ
ไปเลยครับไปทั้งวันครับผม
อ้าวเหรออู้
ใช่
แล้วมันต้องยังไงบ้างเพราะมันเจอกันครั้งแรกการร่วมงานกันครั้งแรก
ต้องรอดูไหมอ่ะ
เออ
แล้วจะต้องรอดูผมว่าต้องรอดู
ต้องรอดูไหมอ่ะ
มันจะเขินไหมฉันว่าเกสจะเขินอินนะ
แต่แบบ ผมว่าถ้าทุกคนได้ดู teaser แล้วก็คงไม่น่ามีความเขินแล้วล่ะครับใช่
เราปล่อยจอยเนาะ
ปล่อยจอย <laughs> ปล่อยจอยปล่อย
ณตอนนี้ความเขินมันลดลงไหมคุณทั้งสองคนอ่ะ
จริงๆผมกับเขาไม่ได้เขินกันเนาะ
ผมกับพี่เอ็มไม่เขินอาจจะ
ใช่
รู้จักกันมานานแล้วครับผม
ใช่ อาจจะอยู่ที่ว่าตอนนั้น
ตอนไหน
action ตอนถ่ายครับ action อะไรต่างๆมันจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าเราเข้าฉากกันอะไฟอาจจะจัดง่ายเพราะว่าเราก็ขาวด้วยกันทั้งคู่
ใช่
เออ
โอ้พี่ครับไฟต้องสาดไปที่ผมครับเพราะคนนี้เขาโอ้โหผิวสวยขนาดนี้เพราะว่าคุณใช้อะไรครับ
เออ
เราสองคนผิวดีเพราะอะไรครับโซวาซู
โซวาซูครับ
เออได้
Perfecting Cushion นั่นเอง
หรือว่าคุณได้ไฟจากตัวเขาคะถึงทำให้แบบคุณออร่าไปด้วย
จริงๆไฟสาดไปที่เขาก็สะท้อนมาที่ผมผมก็หน้าสว่างละใช่ครับ
เขินเลย
<laughs>
เขาบอกว่าในเรื่องคุณถอดหมดเลยหมายถึงว่าถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
อ๋อครับ
เขาก็เลยต้องไปฟิตบ้างเพราะเขาต้องถึงฉากนั้นบ้าง
อ๋อครับ
กลัวเขาขิงเรามะกับเรื่องแบบหุ่น
จริงๆผมไม่กลัวเพราะว่าผมก็มีของของผมอยู่เหมือนกันใช
ไม่ได้
่
อันเนี้ยไม่เรียกว่าเล่าแต่เรียกว่าขิงกลับ
เอาจริง
<laughs>
จริงๆอินกดดันมากับการที่รู้สึกว่าเขาบอกอุ้ยวันนี้อ้วนจังแต่พอเปิดมาตรงไหนวะ
ผมชินแล้วผมชินแล้วก็แต่ก็รู้สึกว่า enjoy กับมันแล้วก็เต็มที่ไปด้วยกันเงี้ยผมก็แบบพี่เกรย์ก็เล่นเป็นนักมวยอยู่แล้วก็ต้องหุ่นดีอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
กลัวไหมว่าหน้างานเขาเปิดมาจะเซอร์ไพรส์กว่าที่เราคิดไว้
เซอร์ไพรส์อีกเหรอครับ
กล้าม
อ๋อ
นี่พี่ก็ชงเก่งกันเหมือนกันนะครับ
เนี่ย
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
<laughs> อะไรนะครับ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เออ
เซอร์ไพรส์อันไหนอ่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์เขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วผมเองก็ยังแบบ
<laughs> อ่าครับ
อย่างที่ผมถามคุณอะแบบพวกเคล็ดลับต่างๆผมก็ขอมาจากเขานะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
แบบ
เขาลีนเลยนะ
ที่บอกว่าต้องกินอะไรบ้างหรือว่าแบบว่า
อือหือหรือว่าออกยังไงแต่คุณไปออกกำลังกายบ่อยกว่าผมอีกนะ
เออเราเอาไง ช่วงนี้
อ่า
เฉยๆช่วงนี้เขาก็แบบว่าเป็นกูรูให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ยังกดดันไหมกับหลายคนคาดหวังซีรีส์เรา ว่ามันจะต้องแบบว่า พลิกหน้าประวัติศาสตร์ GMMTV เลยนะ
ใช่
โอ้โหขนาด
อ่ะ
เพราะมันเป็นคู่
นั้นไม่
มันคือการรอ
หรอก
คู่ที่หลายคนรอคอยไง
คอยนะ
เพิ่งมาเริ่มกดดันก็ตรงนี้แหละฮะ
ครับจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าแล้วก็ให้มันเป็นหน้าที่ของ
อืม
ตัวซีรีส์ว่ามันจะทำงานหรือไม่ทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราแล้วก็ทีมงานน่าจะเต็มที่กันอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ
อืมเราว่าเท่าที่เราอ่านบทกันแล้วก็เท่าที่ดูทีมทุกคนทุกคนเก่งแล้วก็บทสนุกมากอันนี้ผมแบบว่าสนุกจริงๆอ่ะ
ครับ อืม จริงจริง
คือมีความเซ็กซี่แต่ก็มีความเป็น comedy แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย
comedy
แสดงว่าอินก็คิดภาพแล้วคุณหมอเซ็กซี่ต้องเป็นแบบไหน
ก็มีคิดภาพไว้บ้างแล้ว
ส่วนพี่เกณในเรื่องเราจะมีใส่เสื้อบ้างไหมเพราะว่า teaser เราไม่มีเสื้อเลยนะมีแค่ของซีนเอง
น้อย
ผมรู้สึกว่าน้อยมากเพราะว่าผมอ่านซีนที่อยู่ในค่ายมวย
อืมอืม
คืออย่างมากเลยที่ผมเสื้อผ้าได้ใส่ก็คือจะเป็นเสื้อกล้าม
เป็นเสื้อมวยเสื้อมวยฮะอืม
เสื้อกล้าม เสื้ อมวยก็แค่แขนกุดแทบจะไม่มีแขนเลยอะไรเงี้ยครับใช่ในเรื่องก็จะแบบจะค่อนข้างจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ให้มันแบบ
อืม ระหว่างถ่าย
เพลทเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องถ่ายกันไปเรื่อยๆนั่นอีกประมาณ3-4 เดือนเลยครับใช่
ปิดกล้องแล้วก็ต้องเช็คปอดปอดบวมเนาะ
ทำไมล่ะครับ
ถอดเสื้อ
มันหนาวไงมันหนาวมันหนาว
เราหนาว
ไม่เป็นไรถ่ายหน้าร้อนถ่ายหน้าร้อนจริงๆเราจะได้ดูเมื่อไหร่
มันหนาว ได้ดูเมื่อไหร่ น่าจะช่วงกลางกลางปีครับกลางกลางปีนี้แน่นอนครับ
เพราะว่าทุกคนกลับจากพักร้อนหมดแล้วเนอะ
ใช่
ครับใช่ครับ
กลับมาก็มาดูพวกเราไง
อืม
อ่ะวันนี้พี่เกดให้อวยพรหน่อยเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้อวยพรไม่ได้มาขอ
ในงานในวันนี้
มาขอ
<laughs>
อวยพรอวยพรขอให้เขาเลือกขายดี
ขอให้ขายดีๆขอให้โซวาดูขายดีๆนะครับแล้วก็ถ้าสนใจตัวอื่นน้องชายผมยังว่างนะครับสามารถติดต่อมาได้
ๆครับ
จริงๆมันต้องคู่กันได้นะเพราะว่า
นะฮะ
เออ
ผัดกันทา
จริงใช่เราอยากเราต้องแบบ
ผัดกันทาผัดกันนี่
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางโซวาซูจะยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็
ต้องดังอีกนิดนะเสียงก็ต้องดังอีก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนะฮะฝากเห็นใจด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็เลือกถูกแล้วนะครับถ้าเรื่องผิวก็ต้องเลือกคนนี้
เออ
อ่ะไม่งั้นถ้าคุณต้องแนะนำให้เขาต้องตรงไหนหมายถึงผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ถูกต้อง อ่ะพี่ต้องแก้ยังไงบ้างพี่ถึงจะได้เป็นแบบอิน
ผมแนะนำแล้ว
อ่า
เขามาถามสี cushion ผมว่าอย่างพี่อะ23เอออ่ะคุณก็ใช้23 จริงๆเอ้าผมทำการบ้านครับผมทำการบ้านครับ
อ่า เอาจริงคุณเหมือนเป็นแบบ SA เลยนะ คุณสามารถคุณดูสีผิวผมปุ๊บคุณพูดได้เลยว่าสีไหน
ผลิตภัณฑ์ของเราดีมากครับถ้ามีเวลาขอเชิญสัก10 นาทีตรงนี้ได้เลย
ว้า
ขายของเหรอ เอ๊ะอยู่เคาน์เตอร์เปล่า
คนมาเคาน์เตอร์เลยเหรอ อ่ะฝากซีรีส์ให้แฟนๆหน่อยค่ะติดตาม
อืม
ครับก็ฝากซีรีส์วันดีวิทยาด้วยนะครับจะเริ่มเปิดกล้องในวันจันทร์นี้แล้วเร็วๆนี้แล้วดีกว่านะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม
ครับ พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็ถ้าใครอยากติดตามเร็วๆก็พวกเราจะรีบทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ออกมาเร็วที่สุดแล้วกันนะครับน่าจะได้ชมกันกลางปีนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับวันดีวิทยานะครับ
อืม ครับ มาเลยครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ตรงไหนดีครับตรงนี้เหรอครับ